จุดแรกเลยเนี่ยที่พี่จุ๋มสังเกตได้นะจากทั้งตัวเองนะคะแล้วก็จากลูกศิษย์กลุ่มที่ติดปีกไปแล้วพวกเราค่ะจะมีสิ่งนี้เหมือนกันเลยค่ะ คือ ความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะคือในอดีตเนี่ยพี่จุ๋มไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะที่จะอยากจะมาเป็นแอร์โฮสเตสหรือคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นลูกเรือของสายการบินแบบโอ้โหระดับยักษ์ใหญ่อย่างกาตาร์แอร์เวย์สอย่างเงี้ยแต่มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตพี่จุ๋มค่ะที่สมัยนั้นเนี่ยพี่จุ๋มเพิ่งกลับมาจากอเมริกานะคะเพราะว่าคุณแม่พี่จุ๋มป่วยนะคะเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายถ้าเราไม่กลับเราอาจจะไม่ได้เจอคุณแม่อีกแล้วทีนี้ค่ะพอพี่จุ๋มกลับมาสักพักคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตซึ่ง moment ตรงนั้นนะคะมันเป็น moment ที่พี่จุ๋ม lost มากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหลงทางมันก็เลยทำให้พี่จุ๋มอะค่ะเริ่มที่จะมาคิดถึงความฝันหรือความหวังหรือสิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปในอนาคตมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้พี่จุ๋มเปิดใจรับกับอาชีพแอร์โฮสเตสและบวกกับโอกาสที่เพื่อนก็มาแนะนำพอดีด้วยค่ะและมันยังมีเรื่องราวของลูกศิษย์หลายๆคนเลยค่ะที่คล้ายๆกันทุกคนค่ะไม่ใช่แค่อยากทำตามความฝันมันไม่มากพอ